สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการติดตั้ง Driver นะครับให้กับเจ้าตัว Printer EPSON LQ 590 นะครับ ใช้กับ Windows 10 64 บิตนะครับ ซึ่ง Driver นะครับจะเป็น Driver ที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์นะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิด Google Chrome นะครับ จากนั้นพิมพ์รุ่นเข้าไปนะครับ LQ 590 แล้วพิมพ์คำว่า Driver สักนิดหนึ่งครับ จากนั้นกด Enter นะครับ สังเกตดูนะครับก็จะมีลิงก์นะครับขึ้นมานะครับ ควรจะดาวน์โหลดนะครับจากลิงก์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นลิงก์ของตัวของเว็บของ Epson เองนะครับนะฮะผมแนะนำนะครับ แต่ถ้าเป็นของลิงก์อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ Epson อันนี้ผมไม่แนะนำโอเคนะครับ กดลิงก์เข้าไปนะครับ เมื่อกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ ท่านก็จะเจอกับหน้าลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้ท่านเลือกนะครับเป็น Windows ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เป็น Windows 10 64 บิตนะครับ ก็กดเลือกเข้าไป 10 64 บิตนะครับ จากนั้นกด Go ครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลดนะครับนะลิงก์นี้นะครับก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือจะเป็น Disk Image นะครับ ส่วนที่2นะก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับก็คือ Driver นะครับ ถ้าเราใช้ Disk Image นะครับไอ้ตรงนี้จะมาทั้ง Status Monitor นะครับ ก็คือจะมีซอฟต์แวร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีทั้ง Driver ด้วยนะครับนะแต่ถ้าใครต้องการที่จะติดตั้งเฉพาะ Driver นะครับ ก็ให้เลือกหัวข้อนี้นะครับโอเคนะครับ ผมเลือกเฉพาะ Driver นะครับ ผมก็จะเลือกหัวข้อนี้โอเคจากนั้นกดยอมรับนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ สังเกตมุมทางด้านขวาบนนะครับกดนะครับโฟลเดอร์นะครับ กดโฟลเดอร์ อันนี้ผมแนะนำนะครับ ควรกดเป็นแสดงโฟลเดอร์กดมาแล้วนะครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกนะครับนะถ้าสังเกตดูนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยลงไปอีกนะครับนะก็คลาย zip ก็ได้นะครับ คลายไว้ที่เดียวกันนั่นแหละนะครับ การคลายซิปนะครับก็จะมี จะกดอย่างนี้ก็ได้นะครับ Extract to นะครับ นะหรือจะ ดำเนินการคลิกขวานะครับ นะแล้วก็ extract นะครับ ได้ผลเหมือนกันนะครับ เมื่อเสร็จที่เป็นเรียบ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมปิดหน้านี้ลงไปแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับโฟลเดอร์ที่เพิ่มขึ้นมา ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครั้งนึงครับ เลือกนะครับเป็น Win 8 64 นะครับ แล้วก็เข้าไปยังโฟลเดอร์ Setup อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นกด Setup นะครับ กด Yes นะครับ เลือกเป็น LQ 590 นะครับกดโอเคครับ กดยอมรับนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เสียบสาย USB ครับ เรียบร้อยครับติดตั้งได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปตรวจสอบนะครับ กดที่ Start นะครับ Setting นะครับ พิมพ์ในส่วนนี้นะครับว่า Print นะครับ Print and Scan นะครับท่านคลิกเข้าไป นะ โอเคนะครับเจอแล้วนะครับ นะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ EPSON 590 นะครับ Print Test ดูครับ นะครับคลิก Manager นะครับแล้วก็ Print Test โอเคนะครับตอนนี้เครื่องก็สั่ง Print ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ นะสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านใดที่ ต้องการหา driver หรืออยากรู้วิธีการติดตั้ง driver สำหรับ รุ่นนี้อยู่นะครับก็คือตัว EPSON LQ 590 นะครับฝากกดถูกใจ เอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ